ตอนนี้อิตาลีก็กำลังพัฒนา
ใช่ใช่อิตาลีแม่งมีต้นมะขามด้วย <laughs> เออ สวัสดีครับผม <coughs> วันนี้เราก็มาอัปเดตเอ่อ ของ รถพี่ยิ้มกันนะครับอ่าเดี๋ยวให้ดูเลยว่ามีอะไรบ้างนะ เริ่มจากตัวนี้ฮะนี่เป็นลายเซ็นนำเข้าจากอิตาลีนะฮะเป็น ลาย run-in นะฮะ ก็หาค่อนข้างยากอยู่ในตลาด แล้วก็ชุดตัวนี้ฮะบางตัวเราก็เอาไปชุบซิงค์ใหม่แล้วก็เปลี่ยนใหม่ อ่าเป็นเป็นงานซิงค์นะและนี่ก็คือของใหม่ฮะ เป็นตัวฝาครอบดุมนะคือล้อเนี่ยจะเป็นล้อซิปนะครับอ่าจะเป็นล้อซิปแล้วจะมีฝาครอบดุมอยู่อย่างนี้ฮะ สวยมากเลยนี่ไม่แพงด้วยฮะอยู่ รู้สึกว่าจะข้างละประมาณสี่ร้อยห้าสิบไม่เกินนี้นะฮะ อ่าหน้าหลังก็ยังไม่ถึงพันเลย ผมว่าค่อนข้างดีเลย ก็เหมือนเดิมฮะกระจกฮอปปินี่ นี่ก็เป็นของนำเข้าจากยุโรปส่วนใหญ่นะท่อก็เป็นท่อซิปนำเข้าจากเยอรมันนะฮะ อ่าแล้วก็คันสตาร์ท หกสี่เหมือนเดิมฮะเป็นคันสตาร์ทอลูมิเนียม นี่ก็พวกยางเก๊ะแล้วก็นี่ครับ ตัว P ตัวนี้ครับก็ ทักเคอร์เลตเวสป้าไปได้เลยฮะนี่นำเข้ามาจากอิตาลีนะฮะแล้วก็คริสโตเฟอร์คริสโตเฟอร์ตัวนี้นะฮะก็หายากแล้วมือเบรกมือคลัตช์ฮะนี่เป็นซิปนะเป็นซิปตัวเรียวเลย อ่าแล้วก็โช้คหน้าโช้คหลัง เอฟ เอ ครับ อ่าไมค์เราก็ใช้ไมค์ตัวนี้พอละอ่าเป็นไมค์แบบหน้า P ก็ถือว่าเอาเน้นใช้งานครับแล้วก็เก็บไมค์ไปเลยในตัว แล้วก็จะมีลูกยางลูกยางแท่นเครื่องครับคันนี้ต้องเปลี่ยนใหม่นะ อ่าแล้วก็จะมีกุญแจ เก๊กุญแจนี่ก็ของดีเลย แล้วก็บูทแท่นเครื่องบูทโช้คหลัง ยางรางพื้นสายเกียร์สายคลัตช์หนึ่งชุดเลยนะฮะ อ่าแล้วก็ โดยรวมแล้วคันนี้น่าจะจัดเต็มอยู่ฮะของอุปกรณ์ ไฟท้ายก็เป็นงานเวียดนามฮะ อ่าแล้วก็เบาะลาซานครับตัวนี้จะเป็นลาย luxury นะ ก็หายากแล้วครับในตลาดไม่มีแล้วผมเหลือใบสุดท้ายเหมือนกัน ถ้าสนใจก็ทักไปเลยครับ นี่ของมาใหม่ฮะ นี่นี่นี่ตัวนี้เรายังไม่ไม่มีขายนะตัวนี้เป็นต้นแบบเราว่านำเข้ามาจากยุโรปเหมือนกัน สวยงามเลยฮะถ้าอยู่อยู่กับรถแล้วจะเป็น อยู่กับรถแล้วจะเป็นแบบคันนู้นเลย นี่ให้ดู สวยงามครับ ราคาน่าจะอยู่นี่พันต้นๆนะ ส่วนใหญ่ของที่เอาเข้ามานี้นะฮะ ก็จะเป็นงานนำเข้าจากยุโรปนะ เนี่ยอย่างเพจ run-in ตัวเนี้ย เราก็บิดมาจากอิตาลีนะฮะ เอฟ เอ ก็อิตาลีอยู่แล้ว ส่วนท่อซิปเนี่ยก็เยอรมันนะ ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้ว ลายผลิตส่วนใหญ่ก็จะอยู่ทางยุโรปนะ เราบิดเข้ามาเนี่ยฮอปปินี่ก็อิตาลีนะฮะ อ่า ก็มีอะไรก็ ดี เอ็ม หรือว่าทักอะไรเข้ามาได้เนี่ย ตัวนี้เราก็สั่ง นำเข้ามาจากอิตาลีเลยฮะ อ่า เหมือนแท้เด๊ะๆฮะ แต่ราคาก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันเฉพาะตัวนี้ แล้วก็หน้าก๊อกน้ำมันตัว P ตัวนี้ฮะ นี่นำเข้ามาเหมือนกัน อ่า อัปเดตให้นะฮะ ในนี้เป็นเสื้อห้า pot นะฮะ สอง สี่
อย่างเดียวนะจ๊ะโอเคได้จ้าครับ
หนึ่งห้า pot แล้วก็ข้อเหวี่ยงใหญ่นะฮะ นี่เป็นข้อเหวี่ยงแท้นะ นี่ลูกสูบ
ร้อยครับจ้าแปดห้าสี่จ้ะเขียนกระดาษไหมครับผม
ปลั๊กหัวเทียนแท้ ชุดไฟพี เอ็กซ์ นะฮะ
ไม่ต้องก็ได้ ไม่ต้องนะครับจ้ะ
มีอัปเดตให้ดู โบ happy ไหมครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โห
happy นะ
happy เอานี้มาดูเกาะติดทุกสถานการณ์
อ่า นี่ฮะ สั่งลูกพี่แก้ตรงนี้นิดหนึ่งนะฮะ เพราะไม้ติมเนี่ยมันสำคัญมากเลยเวลารถที่แบบว่า เราจะทำเก็บอะเนาะ ต้องต้องต้องตอนค่อนข้างชัดเลย อ่า วันนี้พี่ยิ้มมาดูงานนะฮะ กับน้องโบ
พร้อมกันเลยนะคะ เจ้ามะลิ
ลายเส้น ทุกอย่าง perfect มาฮะ
น้องมะลิมุก
โป๊ค่อนข้างบางครับ เนี่ยครับ ช่างรุ่นเก่านะ ก็จะ เน้นดูปองแห้งช้านะครับ จบสุด อ่า อันนี้เป็นตัวเร่งมัน
ฮาร์ดอะ ตัวแข็ง
อ่า
เจ้ามะลิอุกีนะคะ ลงสีรอบที่สองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารอบที่สองแล้วมันจะ
เอากิ๊กเลยนะ
แค่ไหนนะทุกคนเป็นทีมที่แข่งนะคะ นี่นะคะ โอ้โห พี่ชาลีนะคะ เก็บ story ทุก
ใส่กิ๊ก
อิริยาบถเลย
ใช่ คันนี้มี story เลยตั้งแต่ได้มาเลย
ขั้นตอนนะคะ